พี่วิน
ว่า
พี่วิน
ว่า
พี่วิน
อะไร
พี่วิน พี่วิน วันนี้เป็นวันที่เบื่อหน่ายนะผมก็เลยมาเล่นเกมบ้าๆนี้นะไม่รู้กูไปเบื่ออะไรมาก็เลยมาเล่นอันนี้ รถไฟ
รถไฟจะไปโคราชตกกลางบ้านถึงราชบุรี
ราชบุรี แล้วเล่นยังไงอ่ะ เล่นยังไงอะเล่นไม่เป็น หาของมีค่าใส่ item นี้ โอเค ง่ายๆต้องไปหาของมีค่าก่อน พี่วินมานี่เร็ว เฮ้ยสลักเกลียวห้าบาท
เฮ้ยโอ้โหของเต็มเลย
สลักเกลียวห้าบาท
เอามาทำไมวะ
เอ้ยหกร้อยเก้าสิบบาทเลยนะเอ้ยมันตก โอ้ราคาลดเลย ไม่เหมือนเกมจริงเลยไหมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอ๋อ ประมาณ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยโอ้ของราคาลดเลย
อ่ะขายอ่ะ
แป๊บนึง
เอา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 แล้วเอาเอาอ๋อมันต้องให้ถึงหนึ่งพันบาท
เอ้า เออ โอ้ยน่ากลัวแต่อ้อย
อ๋อมันมันมันต้องไอ้นี่มันต้องไอ้นี่ให้ตามราคาเว้ยถึงจะแบบ
โอ้ทำไมหน้าจอมันสั่นๆสี่พันบาทเลยอะน็อตน็อตน็อตนี่เก็บได้ไม่ได้บ้าง
ถึงแบบไอ้นี่โอ้ไอ้ยังไม่เล่นไม่รู้เรื่องตายเลยอ่ะ
อุ้ยรวย สี่พันบาทเนาะ เก็บใหม่กัน เก็บใหม่กัน
เออ ไม่จะได้เกิดใหม่แล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปแล้ว มันไปแล้ว
เฮ้
เฮ้ย
ไปกันต่อ
แป๊บนึง
เกมต้องเกมต้องเดินทางต่อ
แป๊บนึงแล้วทำไมมันเอามันเอาอันนี้ไม่ได้
อะไร
มันเอาอันนี้ไม่ได้
เอาอะไร
เก็บบัก เก็บบัก มันเอาไม่ได้
เอาได้ผมเอาได้นะผมเอาได้
อ๋อ ทำไมหยิบไม่ได้วะ
เกมไม่ดี เกมไม่ดี ไปเก้าอี้ไปขายได้ปะเก้าอี้ขายไม่ได้
เป็นไง ไม่น่าได้
เฮ้ยเสียงเพลงยังหลอนเลยแม่ง
อ๋ออ๋อ กดไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลย
โอ้เป็นไรอะ
กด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 หยิบกดหยิบอะไรไม่ได้เลยเก็บบักไปแล้ว
โอ้ยเกม เฮ้ยอันนี้สองพันบาท
มันกดหยิบไม่ได้ กดหยิบไม่ได้
ทรมาน ทรมาน
เมื่อกี้เผลอกดอะไรไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้แม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ อ่ะแล้วเราก็ต้องออกเดินทาง
ไปไหนอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปไหนไปไหนอ่ะ
มาเราต้องออกไปซื้อของเราต้องออกไปซื้อของเราต้องออกไปซื้อของ
ซื้อยังไงอ่ะซื้อยังไงอ่ะ
ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อเนี่ยมีเวลาบอก
A few moments later.
อันนี้ซื้ออัปเกรด
เอ้ยกดได้แล้ว
อันนี้ระดับความแข็งแกร่งไม่เอาไม่ชอบ
กดได้
ซื้อ item เอา item อะไรดี
อะไร
เอาระเบิดดีกว่า เอาระเบิดมายิงมายิงใส่
เอาอะไร
เดี๋ยวสามพันเลยเหรอแพงนะ
นี่เอาเอาเอายาไหมเอายาไหม
เอายาดีกว่า เอายา เอายามาหนึ่งกระปุก เอายาหนึ่งกระปุก
อืมสองกระปุกปะเงินเหลือ
สองกระปุกโอ้เงินเหลือเงินเหลือ เฮ้ย
มาด้านหลังดิ
เฮ้ยหมื่นอุ้ยหมื่นหนึ่งอู้แพงมาก
หมื่นหนึ่งเลยน่ะ
แพงมาก อันนี้หมื่นเจ็ด อันนี้สองอันนี้สองหมื่นห้าอู้ แพงมาก ได้ไปยี่เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บเลย
เก็บเก็บก่อนไหม
เก็บเลย เอาแค่ยาก็พอแล้ว ซื้อเลย เปิด เปิด เปิด
เบอร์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 
เราต้องทำยอดให้ได้ประมาณหมื่นสี่
หมื่นสี่
หมื่นสี่หมื่นสี่
เกลียดของมาก ของบางทีแม่งมันไม่ค่อยเนี่ย
มันหน่วง <laughs> บางเอาหยิบตะเกียงไม่ได้เหรอ
มัน ไม่ค่อยอยู่นิ่ง
มันคงไม่มีผีหรอกมั้งพี่
หายในเกมนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลก
คิดไปเองหรอก
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
หายในเกมนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก
มันดูมืดๆเนาะ เรามีไฟบ้างวันเนี้ย
มีนะไฟบนหัวแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรสว่าง
เสียงเกมไม่อย่างหลอนนะ แล้วพี่วินกูหาย ใครมันบลาบลาบลาเบลเบลเบลวะ ได้ยินมันแต่ไกลเลย
ปิงกางกูลีกูลีกูลีกว่าเธอปิงกางกู
ถืออะไรสองพันเจ็ดมา
โอ้ยเอาราคาลดเหลือพันหนึ่งเลย
<laughs> โอ้ยลดราคาเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วแล้วแล้วของอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเดินมา
เอาเลย
เฮ้ย สวัสดีครับคุณลุง
ไอ้
โอ้ย มันยิง มันยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิง มันยิง
ยังไงยังไง
มันยิง มันยิง
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ถ้าเรา
แอบแอบแอบ พี่วิน พี่วิน ผมต้องไปที่ไหน พี่วินกูตายเหลือแต่หัว เดี๋ยวชุบ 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 เฮ้ย
เออไอ้ไอ้ตัวเมื่อกี้เราเราห้ามส่งเสียงเว้ย
อ๋อห้ามส่งเสียง
ถ้าเราส่งเสียงมันจะยิง แต่เมื่อกี้ไม่แหกปากอะไร
เฮ้ยจริงจริง ไปกันต่อพี่
แล้วยอดเราจะถึงไหมเนี่ย ยอดเราจะถึงไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เออใครทำตาตกไว้อย่าให้รู้
เฮ้ยอันนี้ขายได้แปดพันเนี่ย
อะไรวะ
ห้าม
อันนี้พัน
ห้ามทำ
<laughs> อุ้ย
เสียหาย
กล่องสมบัติโอโรเจอร์
ห้ามทำเสียหาย ห้ามห้ามทำเสียหาย
ห้ามทำเสียหายนะ
เฮ้ยได้หมื่นหนึ่งแล้วเอาเอาเอาไปขายก่อนไหม
เย้ได้เหลืออีกสี่พันกว่า
โอ้ยน่าสัตว์
พี่วินนำหน้าเลย
อืม แน่ใจนะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาไปไหนอะ มาดิ เอ่อเอ่อ เราเราเราต้องแอบเราต้องแอบ
รถอยู่โน่นรถ
<laughs>
<laughs> มันยิงมันยิง
ได้เอ๊ะได้ครบแล้วไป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  เจ็ดพันละ ครบยอดละ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว กลับบ้าน เฮ้ยอุ้ยเรามีสองหมื่นนะ
อุ้ยราคามืดมาก
เรามีสองหมื่นนะพี่เราซื้อเราซื้อระเบิดไหม
อุ้ยสองหมื่น
ระเบิดสามพันเองนะพี่สามพันเองนะ
มืดเลยเหรอ บาท
สามพันเองถูกมากเฮ้ยเราซื้อไม้ไปสักอันหนึ่ง เรานี่แบบเก่งอยู่แล้วเว้ยเราหาตังค์ได้อยู่แล้ว ว่าแต่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืมหาตังค์ได้
หนึ่งหมื่นสามพันสามพันหมื่นหก กดซื้อนะ โอเคไป
ไป มีเลเวลสามแล้วเป้าของเราก็คือ หมื่นสี่
เอาละ เอาละ
ทำเป็นตัวสีแดง
<laughs> แน่จริงก็เข้ามา
ทำเป็นตัวเป็นสีแดง
แน่จริงก็เข้ามา
<laughs> อย่า
ผมจะปกป้องพี่เอง
ประตูนี้มันต้องเปิดเข้าหรือเปิดออกวะเนี่ย
ไม่รู้เอ้ย
What the fuck
ผมปกป้องพี่เองไหม วางไม้ไว้นี่ก่อน
อย่าไม่ดี
เฮ้ยเพชรราคาเจ็ดพันเอาไอ้ยายา
เฮ้ย เพจ
ของโหด ราคาถูก
ของแพงเราต้องเก็บเอาไว้
ของแพงเออไม้เบสบอลหายไม้เบสบอลปิวเฮ้ย ไม้เบสบอลมีมีพลังงานบางอย่างพี่เอาไอ้นี่ไปด้วยสิ เก็บไปด้วยพี่ ผมปกปกป้องพี่เอง
เก็บ
อะไรใครเป็นอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ
เฟติ
มึงใครเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามา ไอ้จุกจุกผีมีไม้ด้วย แทงนะแทงนะ แทงนะแทงนะกลัวกลัวไหมกลัวไหม <laughs> แทงนะเว้ยอย่าเข้ามา <laughs> เฮ้ย มันตามมาแล้ว มันยุบยับยุบยับมาแล้วเนี่ย ใครขำวะเฮ้ย อย่าเข้ามา บอกให้ถอยไป เออโดนไปหนึ่งดอก
ปวดกราม
กลับกลับบ้านกลับบ้าน
ปวดกราม
กลับก่อนเอาเอาไปขายก่อน พี่บินอยู่ไหนวะพี่บินหาย พี่บินอยู่นู่น ใช่แม่งมันไม่กลัวไม้กูเลยอ่ะ อ่าไม้แท่งยังยาวไม่มันไม่กลัวไม้กูเลย
แอบแอบแอบ
กูไม่รู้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 
A few moments later.
ผมผมป้องกันพี่อยู่
จะตายแล้ว
<laughs> ผมก็จะตายเลย ไปไปไปกลับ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 ไปกลับกลับ
ได้มาหมื่นห้าแล้วเราครบ เราครบงวดแล้ว
ครบงวดแล้วเราเป็นหนี้ครบครบหนี้แล้ว
ว้า
โอ้ยเรามีทั้งสองสองหมื่นแปดซื้อยาไปสักสองอัน
ไปไหมอัพอัพเกรดไอ้เนี่ย
เครียดอะไรเนี่ย
อัพเกรดอะไรวะเนี่ย การมองเห็นอย่างชัดเจนเหรอ
โอ้ยเหลือ เหลือหมื่นเก้าแล้วอัปเกรดไม่ได้
ระดับตำนานเลยนะ
ไม่เหลือหมื่นเก้า
ห้าพันไหมพลังพลังชีวิต
เออความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเนาะโอเค
ซื้อเลย แข็งแกร่ง
เฮ้ย มามาเป็นงี้เหรอ
มันมันมาเป็นงี้เหรอ stamina
เออมันมาเป็นงี้วะ
แล้วกดไงกดกดบวกเลย อ๋อกดบวกเลยได้ไหม
เออ เอาแล้วของผมอ่ะแล้วของผมอ่ะ
มันจะใช้เลย <laughs>
นี่เป็นไรพี่แม่งตัวอะไรไม่รู้หน้ากากดำๆเดินไป แป๊บหนึ่งนะไปเอาอาวุธก่อน
แล้วกินสดัง
เฮ้ยเอาอาวุธก่อนเอาเอาเอาอาวุธก่อนอาวุธก่อนอาวุธอาวุธ หันมาดูดิ
มันกดทิ้งของยังไง เฮ้ย <laughs> โยนโยนใช้ เอาตายเลยเฮ้ย
เฮ้ย หุ้ยสี่พันบาท
สี่พัน
เฮ้ย วิญวิญญาณผีสี่พันบาทพี่
อุ้ย
โอ้ยหืม
เฮ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัว
เฮ้ยเอาแทง เฮ้ยแทง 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 เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยแทง เฮ้ยแทง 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 เฮ้ยแทงเฮ้ยแทง เฮ้ยแทง
ของ
เก็บไปเก็บไป เฮ้ยแทงว้า
คนถือไม้หายไปไหน คนถือไม้หายไปไหนอ่ะ คนถือไม้หายไปแล้ว ทำไมคนถือไม้กูไปอยู่นี่ ทำไมคนถือไม้มาอยู่เนี่ย ทำไมคนถือไม้กูมาอยู่ ไหนบอกจะปกป้องกันเนี่ยทำไมตายแล้ววะ
กูจะรั่วโอ้ยกูจะตายแล้ว
วิญญาณผีไปแลกกันไหม
วิญญาณมี
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
ราคาตกราคาตก โอ้ย
เอากลายกลายกลายเป็นไอ้มืดเลย
ไอ้เหี้ยกูนั่งขำอยู่คนเดียวตอนนี้เนี่ย คนตีไม้หายไปไหนอ่ะ มันไม้หายไปไหนอ่ะ ขำมากเลยอ่ะแม่ง
คนตีไม้หายไป คนตีไม้หายไปไหน
ไม่ผมเป็นลมไงเป็นลมเป็นลมเฮ้ย ดีเป็นลมแดดดีเป็นลมแดด เราได้เท่าไหร่แล้วเราได้พันห้าพันหนึ่ง พี่ จะอยู่รอดไหม อยู่รอดไหม สวัสดี
หายใจไม่ออก
กูจะตายกูจะตายแล้วพี่ กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วกูจะตายแล้ว เดี๋ยวกูตั้งไม้ไว้
มันมีต้นเนี่ย
มันโดนไม้ผมแน่นอน ตายยังพี่พี่ เฮ้ยไม่ไงเป็นไงกับดักกับเอ้ยกับดักไม้ผมใช้ได้กับดักไม้วางไม้ไว้เฉยๆ เป็นไงกับดักไม้ผมใช้ได้ผมบอกแล้ว เชื่อ เนี่ยวางไว้เฉยๆอ่ะแล้วให้ผีมันมาโดนอ่ะมันจะแบบยอดมากเลยพี่ เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยมันไม้มันมีชีวิตอ่ะไม้มันมีชีวิตอ่ะ
มันแล้วมันตีเอง
ตึงตึงตึง
มันมีชีวิต
ตึงตึงตึง
เอาเอารถเข็นมาด้วยเอารถเข็น
ไม่เอามา
เข็นอยู่ไหนอะ
เอาล่ะนะโมพุทธังสังฆังขึ้นไข่ มาแล้ว
หลบใต้โต๊ะแล้วเงียบๆไว้
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยมันกลัวไม้ผม
กไม้เหรอ ไม้อะไร
ถอยถอยมึงถอยถอยเออเออโดนโดนไม้ผมมันล้มมันล้มมันล้มเออเรียบร้อย
ตายอีกแล้ว ตายแล้ว
เอาเอาพี่
จะตายแล้ว
เฮ้ยเอาตาย สี่พันสี่พัน
ตายแล้วเลย
เออไม้แบบไม้ทรงคงทรงอานุภาพมาก เชื่อถ้าโอ้โห ถ้าเป็นไอ้นี่มันจะขนาดไหนวะถ้าเป็นดาบอะเอาไปเอาไปจ่ายตังค์ก่อนแม่ง
ไม้สี่พัน
พี่มาฮิวไปฮิวเลือดก่อน
และและ ไม้มีชีวิต
ตึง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 โอ้ใช้วิชาเวท เวทขั้นสูงไม้ทะลุปัตตภีอ่ะรู้จักเปล่า วางไม้ไว้หน้าประตูก่อนเฮ้ยไม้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 กูข้างไม้ข้างเดี๋ยวไม้มันมีชีวิตอ่ะนี่ไงเฮ้ยมันดีดมันดีด โอ้ยไม้นี่ทำให้ผีเจ็บปวดเจ็บปวดร้าวมาแล้วนะพี่ ระวังนะพี่มันมีชีวิตนะ
A few moments later.
อันนี้เจ็ดพันเออ
มาเร็วมาเร็ว อะไร
อันอันนี้สองพันอ้าว
เฮ้ยตัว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 
จุกจุกจุกไม้กายสิทธิ์อยู่ไหนไม้กายสิทธิ์เข้ามาดิกูมีกูมีไม้กูมีไม้เนี่ย เข้ามาเลย ไม้กายสิทธิ์ของข้าจงสำแดงพลังอ้าว ไม้กายสิทธิ์ของข้า จงสำแดงพลัง มีดจงสำแดงพลัง มันไม่มันไม่ตีไม่โดน
มาไม่ทำแรง
จงสำแดงพลังซะเรียบร้อยโดนแต่ไม่ตาย แย่ละ มีดของข้าจงสำแดงพลังซะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สำแดงพลัง จัดการ ไม่มันไม่โดน
อยู่ไหน
เข้ามาดิเข้ามาดิเฮีย
ไหน
มีอาวุธด้วยมีอาวุธ
เข้ามา เข้ามา
มีอาวุธด้วย
เข้ามาอะไรจริงเข้ามา
นายจึงก็เข้ามาเซ่
มาแล้ว
วางมาตั้งประตูวางหน้าประตู เอ้ยตะเกียงหลุดตะเกียงหลุด พี่วางวางอีกอันนึงหน่อยวางวางวางมีดหน่อยวางมีดหน่อยวางวางวางเออเว้ยมันมันผอมมันผอมมันผอม
มาแล้ว
ต้องแทงอย่างเดียวอ่ะต้องแทงอย่างเดียวอ่ะพี่
ต้องแทง
ต้องแทงอย่างเดียวอ่ะมันดักมันดักไม่ได้มันดักไม่ได้
แต่มันตีแรงมากเลย
อุ้ยเอ้าเอ้ยต้องต้องเอามาแทงต้องเอามาแทงไปดึง แทง
อะไร
จึกจึกเรียบร้อยอีกอีกนัดหนึ่งเออตาย เหี้ยไม้กระสิทธิ์
เอ้ย
โอ้โห ทรงคุณทรงพลังจริงๆออกไป
ไม่กัน
เอ้าพี่บังทำไม พี่บังมันทำไม
สองวันเหลือเจ็ดร้อยเลย
เอามีดไปเก็บไปเลยนะ
อุ้ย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 
แม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรคือ
แล้วกูมาทางไหนนะ เฮ้ยไห่ไห่ damage ไห่สองพัน อูหลั่นล้ากูหลงทาง กูจะเอากูจะเอาไม้ไปเก็บแล้วกูหลงทางที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน มีใครรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> ใครตอบวะ <laughs> เฮ้ยที่นี่ที่ไหน กูหลงพี่กูหลงแล้วพี่กูหลงแล้ว หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่หยอดยายี
A few moments later.
เดี๋ยวไปเอารถเข็นก่อน
พระพระ
เห็นของ
สองวัน สองวัน
สองพัน
สองโอ้ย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 
อันเหลือหนึ่งพันละ
พี่เมย์
ขาดพันเดียว
ราคาสามพันห้าบาท
เปิดให้หน่อย
ไม่เอ้ยไอ้น้องสาว
เปิดประตูแล้วเปิดประตู เปิดประตู
ที่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ที่ไหน โอ้
Where Where am I ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
เออ ที่ไหน
ที่นี่ประเทศอะไร
ที่ที่ไหนบอกกูที่
ที่นี่ประเทศอะไร
ที่ไหน รถเข็นอยู่ไหน รถเข็นอยู่ไหน
รถเข็นอยู่ไหน แต่อยากจะบอกว่าใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานเอามีดพลาก่อน เดี๋ยวมา ชิบหายกูหลง หลงรักเธอเข้า เอ้าเอาวนกลับมาที่เดิมอ่ะ เอาวน วนกลับมาที่เดิม เบ วนกลับมาที่เดิมอ่ะเอาไม่เจอ
A few moments later.
มีพระอยู่ดิ
เอาเอากลับมา
นี่ไม่ดีวะ
แล้ว damage สองร้อยน่ะ
ดับไปสองร้อยเลย
เออ โคตรโหดเลย
น่าสนใจจังเลยอ่ะ
ไง ผมจะโชว์ศักยภาพของมีดพระให้ดู ตาสว่างเลยไหม
ไหนอ่ะมีผง
มีดพระ
ว้าว อุ้ย
วะตายมึงอะแทงอีกรอบนึงอีกรอบอีกรอบ อีกรอบ มีดพระ โชว์ศักยภาพจะไปไหน ไปไหนผี เข้ามา ว้ายช่วยชิงหยาวเอ้ยกระบวนท่าเรียบร้อย เนี่ยเป็นเนี่ยศักยภาพของมีดพระ
ราคาเท่ากันกับไม่ดีเลย
สามพันห้า
<laughs> ราคาเท่ากันเลย
อย่าทำตกนะแต่ลดลดเหลือหนึ่งร้อยบาทเลยนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงมอนตัวอื่น ชิบหายตัวนี้ต้องเอาไม้ในตำนาน พี่พี่เอาไม้เอาไม้ในตำนานมาหน่อย เอ้ยนี่ไงไม้ในตำนาน เจอกู เจอกู ไม่ใช่มึงเป็ด อย่ามา เจอไม้ในตำนานกู ไม้ที่เคยฆ่าชีวิตมึงมาแล้วไงล่ะมาแล้ว ไปไหน ไปไหนไปด้วยไปไหนอย่าอย่ากลัวสิ ไปไหนไปด้วยไปไหน ไปไหน ไปไหนไปด้วยไปด้วยไปไหน พี่วิน วินจ๋า อะไรอะไร
ไม่เป็นไร
ผีนั่นพาผมไปเจอของดีมาไปกลางไปดิ แทงแทง แทงแทงแทง
แทงมันไม่ตาย
เอ้ยมันกัดกู แทงซ้ำซ้ำต้องซ้ำ
อ้าว
เราควรจะเป็นเกย์กัน
อ่าฮะ อ่าฮะอะไร
ติดติดติด
อะไร
ไม่เป็น
กูติด
เขาว่า
กูติด
เขาว่า
กูติด เขากดเขากดระเบิดสักครั้งเขากดระเบิดสักครั้ง
ไม่ดีมั้ง
โอ้โห
ไม่ตายเอา
หู หูแทบดับ
โอ้ยจบเกมจบจบเกมโอ้ย